เอากระเทียมค่ะอยู่ไหนคะสนุกกันค่ะ เชื่อ
โรงพยาบาลไม่มีผลกับปอฮะ
ไม่มีหมดค่ะ จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งเลยลายใจอยากผู้บ้านเดิมถิ่นเกิดไกลบ่ได้ไม่จากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่างคิดทอดเด็กกองฟางคิดทอดตอนนั้นนอนร้องเพลง เมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไม่หวั่นเกรง อยู่บ้านนาป่าดอนเงียบฟังเวงบ่ได้แค่ที่พลายยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บ่าวทำใจ บ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจฉันคงแน่นเหนียว อยู่ตรงละหัวใจแห่งเดียวใช่ อยู่ตรงละหัวใจแห่งเดียวผู้สาวลูกก็เหนียวยังเสียใจตัวเองเอ้าก็กระเทียมสู้ๆไอ้สู้ไอ้ใจคิดไอ้น้อยเออบ้านก็หากว่าไอ้รับฟังนักจัดรายการเปิดเพลงที่เป็นนักร้องของผู้สาวก็ได้เอง เป็นนักร้องของผู้สาวก็ได้เองก็ฝากเสียงเพลงกำแดงทุ่งลุยลายเพื่อเมืองกรุงเต็มทนเพื่อคนหลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหล อยู่นานมากไปหัวใจฉันคงแหลกลานไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมัน ไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมันคิดทอดเดอีสานคิดทอดดอกจานทุ่งลุยลายขอเสียงคนทุ่งกระเทียมหน่อยจ้า โตตายนะคะ
สู้ตายฮะ
นายกไม่ถามสักคำเลยว่าไหวไหม
นายกเขาดูแล้วครับว่าไหวฮะ
ไอ้สู้ไอ้ใจคิดถึงไอ้น้อยเอวบางก็หากว่าไอ้รับฟังนักจัดรายการเปิดเพลงที่เป็นนักร้องของผู้สาวบ้านไอเอง ที่เป็นนักร้องของผู้สาวบ้านไอเองก็ฝากเสียงเพลงกำแดนทุ่งลุยลาย เพื่อเมืองกรุงเต็มทนเพื่อคนหลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านมาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหล อยู่นานมากไปหัวใจฉันคงแหลกลานไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมันเชื่อ ไม่มีใจใดจะฝังใจยึดมันคิดทอดเดอีสานคิดทอดดอกจานทุ่งลุยลาย เอาต่ออีกเพลงนึงเลยไปเลย